เหลียน
แผ่นดินไหวอีกแล้ว
ทางตะวันออกของไต้หวันนะครับ และอยู่ลึกลงไปใต้พื้นดิน
ดินแดนที่เราอยู่มาสิบห้าปี
ราวๆสามสิบสี่จุดแปด กิโลเมตร เมื่อตอนประมาณสัก เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปด นาทีที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะครับ หรือตอน หกนาฬิกาห้าสิบแปด นาทีตามเวลาในไทย โดยแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับ
เตือน สึนามิด้วยเพราะ เจ็ดจุดสี่แน่
สามารถรับรู้ได้ไกลทั่วเกาะไต้หวันนี่ดูภาพ
ค่ะ
นะสั่นขนาดนี้นะครับ และเกิด aftershock ตามมาอีกหลายระลอก รวมถึงแผ่นดินไหวระดับ
โอ้โห
หกจุดห้า ขณะที่สื่อจีนรายงานนะครับว่าแรงสั่นสะเทือนรู้สึกได้
เจ็ดจุดห้า
ไกลถึงมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน
after shock โอ้โห
โดยคลิปวิดีโอบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับ แสดงให้เห็นนี่เป็นภาพของอาคารสิ่งปลูกสร้างหลายหลังในเมืองฮวาเหลียน ต้องพังถล่มเสาไฟรวมถึงสะพานแขวนแบบนี้ก็แกว่งไปมาอย่างรุนแรงนะครับ ข้าวของเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์หล่นกระจัดกระจาย โอ้โหเนี่ยลองนึกถึงสภาพจิตใจของคนที่อยู่บนสะพานตอนนี้
ขนาดสะพานใหญ่ยังสั่นขนาดนี้เลย
โอ้โห
ตอนที่มันสั่นไหวอะพี่กรณ์ท่านผู้ชมนี่นี่นี่
ตกใจน่าดู
โอ้โหมันสั่นขนาดนี้นะครับ โดยทางด้านของสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นแห่งหนึ่งในไต้หวัน
七点四、七点五，台湾又地震了。
ได้มีการเผยแพร่ภาพ เหตุการณ์ระทึกนะครับ ขณะที่ไฟสปอตไลท์เหนือเพดานสตูดิโอโยกไปมานี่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 ดู
ค่ะ
โยกแบบนี้น่าหวาดเสียวจริงๆนะครับ ระหว่างเกิดแผ่นดินไหวช่วงออกอากาศสดพอดีพอดีเลย
花莲地区โอ้ยแถวเขต
เออนี่แล้ว
นี่
หัวเหลียน
ผู้ประกาศยืนแบบว่าสั่น
โอ้โหดู
กำลังออก
เลยอะ
มันสั่น
อากาศ
โยกไปโยกมา
จริงๆ ใช่ครับ ในพื้นที่แถบภูเขาเนี่ยมีรายงานการเกิดดินถล่มแต่ยังไม่ทราบขอบเขตของความเสียหายที่ชัดเจนนะครับ ขณะที่ทางกองทัพไต้หวันส่งทหารลงพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพื่อช่วยบรรเทาภัยพิบัติ ค้นหาผู้ที่อาจจะยังคงติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ส่วนโรงเรียนและธุรกิจห้างร้านถูกสั่งปิด
เอาอีกแล้วโอ้โหตึกล้มอีกแล้ว
เช่นเดียวกันกับบริการรถไฟที่ต้องหยุดวิ่งชั่วคราวไปก่อนนะครับ หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาของไต้หวันประกาศเตือนภัยสึนามิทันที
ค่ะ
แนะนำให้พลเรือนอพยพขึ้นที่สูง
โอ้โห
เนื่องจากคาดการณ์ว่าสึนามินะครับสึนามิอาจจะสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ตามแนวชายฝั่งทางตอนเหนือของเกาะด้วยนะครับ
โอ้โห
ใช่ค่ะซึ่งใกล้กันนะคุณผู้ชมก็คือที่
นี่ขนาดบนรถไฟนะเนี่ย
ฆ่าชีวิตผู้เคราะห์ร้ายสองพันสี่ร้อย
นับจากปีหนึ่งเก้าเก้าเก้า
คน และก็มีผู้บาดเจ็บกว่า
กลับมาเจ็ดจุดสี่อีกแล้ว
หนึ่งหมื่นคนนะครับ โดยไต้หวันเนี่ยตั้งอยู่บนแนววงแหวนแห่งไฟในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเป็นบริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดรุนแรงบ่อยครั้งนะครับ
ค่ะ